เก้าอี้แบบไหนให้สวย อย่างต้นนี้ครับเป็นไม้ โตเร็วที่เราปลูก น่าจะเบอร์ต้นๆเลยนะครับ หลายหลายคนรู้จักนะครับ ก็คือกระถินเทพา ครับกระถินเทพา ต้นนี้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบปีนะครับ จะสังเกตแก่น ถึงนี่เลยกระพี้มีแค่นี้ครับ ถ้ามอจะเจาะจะเจาะแค่กระพี้แต่ เทพาไม่เจาะนะครับถ้าแผ่นนึง ท่อนหนึ่งเนี่ยน่าจะได้หลายแผ่นนะครับแบบนี้แผ่นหนึ่งที่เราเอามาทำเป็น เก้าอี้นั่งง่ายๆครับ ใช้ตัวของเขานั่นแหละใช้เป็นขานะครับแล้วก็ยึดให้แน่นแค่นั้นเองแล้วก็สามารถยกไปไหนต่อไหนได้นะครับหินเทพาหรืออาคาเซีย ลายสวยมาก